จะมีการตั้งอนุกรรมการ ตั้งอนุกรรมการเพื่อมาตรวจสอบว่าสแกมเมอร์มันอยู่ที่ไหน แล้วก็มาตรวจสอบว่าบรรดาพวกที่พนันออนไลน์มันอยู่ที่ใด แล้วก็ตั้งอนุกรรมการขึ้นมาตรวจสอบอีกสองอนุกรรมการนั้นอีกรอบหนึ่งเพื่อที่จะเป็นอนุกรรมการติดตามงานว่ามันประสบความสำเร็จในการไปจับกลุ่มอีพวกแก๊งสแกมเมอร์หรือไม่ จากนั้นจากนั้นจะตั้งอนุกรรมการขึ้นมาอีกสองชุด เพื่อที่จะประกบอีกสามชุดที่ตั้งขึ้นมาก่อนหน้านี้ จากนั้นเพื่อที่จะไปติดตามว่าอีสามชุดที่ออกมาก่อนหน้านี้เนี่ยมันปฏิบัติการไปถึงไหนอย่างไร จากนั้นจากนั้นตั้งกรรมการขึ้นมาเพื่อตรวจสอบอีกห้ากรรมการชุดที่เหลือ เพื่อประกบเป็นชุดอนุ ชุดอนุเพื่อชุดอนุเพื่อที่จะจัดการว่า มันก็จะต้องมีการดูแลนะไอ้เรื่องเกี่ยวกับ บรรดาพวกสแกมเมอร์ที่ดูดเงินคนแก่ออกไปนั้นเนี่ยนะมันเนี่ย จะมีการตั้ง คณะกรรมการชุดที่จะต้องรายงานนายกรัฐมนตรีเนี่ยอีกกี่ชุด และหลังจากที่ตั้งกรรมการชุดที่รายงานนายกรัฐมนตรีจะมีคนของนายกรัฐมนตรี ซึ่งอาจจะเป็นเลขานายก หรือว่าอาจจะเป็นรองเลขานายก ซึ่งจะต้องนะคะขึ้นมาเป็นประธานอนุกรรมการนั้นอีกรอบหนึ่งเพื่อกลั่นกรองข้อมูลที่จะรายงานต่อนายกรัฐมนตรีอีกคำลบหนึ่ง นั่นแหละค่ะวิธีการตั้ง เอ็ม โอ ยู แปลว่าตั้งเพื่อไม่ปฏิบัติการ